สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแอดมินเพจวันโวเมืองพิจิตรนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปMercedes-Benz 190e นะครับจะเป็นการรีวิว รูปลักษณ์บอดี้และภายในนะครับ แล้วก็ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปรีวิวก่อนที่จะลงคลิปไททันนะครับมิตซูไททันเครื่อง 3.2 นะครับ 4 wheel top auto นะครับเดี๋ยวจะตามมาในภายหลังนะครับแต่ขอเปิดคลิปรีวิว 190e ก่อนละกันนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับของเพจที่ รีวิวตระกูล Mercedes-Benz นะครับหรือว่า Benz นั่นเองนะครับ ยี่ห้อ Benz นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนอาจจะรู้นะครับว่าอู่เราเนี่ยซ่อมหลักๆก็คือ Benz นะครับ BM Volvo นะครับผมก็จะเป็น หลักๆเลยนะครับที่อู่เราเนี่ย ซ่อมนะครับใครรู้จักอู่เราก็จะรู้ทันทีเลยว่า นี่คือจุดเด่นของอู่เรานะครับก็ เบนซ์นะครับ เขาจะเหมือนวันโวนะครับแต่เบนซ์เนี่ยจะมี 3 ตระกูลนะครับ3รุ่นหลักๆคือ รุ่นที่เป็นตัว C ครับคือรหัสตัวถังจะขึ้นด้วย C เช่น C 220นะครับแล้วก็ถ้าต่อมาก็คือ E ครับก็จะมี 190E แล้วก็ E 230นะครับแล้วก็เป็น S นะครับ6 2 2 8 280S ก็มี 300S ก็มีนะครับ ก็ นะครับ 190E เรามาที่ ตัวนี้กันก่อนเลย 190E เนี่ยครับ 190E เราจะเห็นว่าบอดี้เขาเนี่ย ค่อนข้างจะกระทัดรัด นะครับกระทัดรัดเป็น รูปโฉมที่ยังดูเป็นอมตะยังมีความเป็นสันเป็นเหลี่ยมในรูปแบบของยุโรป เห็นครับ ความที่เขาเป็นสันเป็นเหลี่ยม คือบางคนถามว่า 190e เนี่ยมันดูเล็กไปไหมสำหรับ ในความรู้สึกของแอดมินได้มองนะครับจริงครับมันเล็กจริง อาจจะมีขนาดบอดี้เล็กกว่า Volvo 940 ได้ซ้ำไปนะครับ แล้วถ้าเราเห็นหลักๆของตัวนี้ก็จะเห็นบอดี้ที่โฉบเฉี่ยวแล้วก็กระทัดรัดนะครับ นี่ก็เป็นแม็ก เดิมของเขาเลยครับแม็กเดิมของ Mercedes-Benz นะครับ คราวนี้ เราก็จะขออนุญาตดูภายในเขาสักหน่อย เบนซ์นะครับหรือรถยุโรปส่วนใหญ่นะครับพอแอดมินเนี่ยได้เปิดประตู จะได้กลิ่นเบาะหนัง ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์เลยก็ว่าได้ เบาะของเขานะครับก็จะเป็นเบาะ ลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเบาะ รูป โฉม ในสมัยนั้นก็ถือว่า ในรุ่นที่เขาเกิดมาแรกๆนะครับก็ถือว่า เทคโนโลยีในสมัยนั้นก็ถือว่าพัฒนามากนะครับ Mercedes-Benz ขอโทษทีนะครับเพราะว่าบอดี้มัน ค่อนข้างเล็กนะครับเรือนไม้นะครับ เรือนไม้ตัวนี้แปลงมานะครับเพราะว่าเรือนไม้เก่าเขาเสียหายนะครับก็เลยต้องทำการแปลงใหม่ ยุโรปส่วนใหญ่เราจะเห็นเลยครับว่าจุดเด่นนะครับก็คือคอนโซล โซนกลางครับส่วนเครื่องเล่น จะเน้นลายไม้มากนะครับเป็นทั้งเบนซ์แล้วก็ BM Volvo ครับจะเน้นลายไม้เป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่ก็ชำรุดทรุดโทรมแตกหักตามสภาพอายุของเขานะครับ เป็นคันเกียร์เดิมครับคันเกียร์เดิม หลายคนนะครับ เวลาใช้รถยุโรปก็จะสับสนกับญี่ปุ่นทุกครั้งเลยชอบถามประจำว่า เอ๊ะ ยุโรปเนี่ย เวลาเขาเปิดไฟเลี้ยวเขาเปิดไฟหน้านะครับเขาเปิดกันตรงไหนก็นี่เลยครับ ยุโรปส่วนใหญ่ชอบมาอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับเป็นข้างๆอยู่ตรงนี้นะครับ ภายในก็จะลักษณะทำนองนี้นะครับ ก็จะเป็นหนังนะครับเบาะหนังทำนองนี้นะ ไฟเพดานก็เป็นรูปแบบ เดิมคู่รถเขาเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว เราจะ คือบางคนเนี่ย พอนั่ง 190e หรือว่าเป็น Volvo บางเป็นยุโรปแล้วกันรถยุโรปบางรุ่นนะครับจะหาที่เปิดฝากระโปรงไม่เจอ บางทีนะเขาจะมาแอบซ่อนอยู่ตรงนี้ครับข้างฝั่งคนขับ นี่จะแอบมาอยู่ตรงนี้นะครับแอบอยู่ ข้างคนขับฝั่งข้างคนขับครับฝั่งซ้ายมือครับจะไปอยู่ตรงนั้นแทน เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเปิดห้องเครื่องดูนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของข้างหน้า ส่วนเราจะมาดูบอดี้เราจะดูภายในข้างด้านหลังกันนะครับ ก็นี่ครับเบาะเขาก็ถือว่ายังไม่เสียหายหนักนะครับยังไม่มีรอยแตกรอยหักถือว่าเจ้าของยังรักษาดีอยู่นะ คืออย่างที่ แอดมินเคยบอกแล้วถ้ารถยุโรปเนี่ยถ้าขึ้นรหัสตัวถังด้วย เป็นรหัสตัว E หรือ S เนี่ยก็จะเป็นคือบอดี้เขาจะใหญ่ขึ้นมาจากพวกรหัส C นะครับ หรือถ้าเป็นพวก BM เนี่ยถ้าเป็น BMW ที่แอดมินได้รู้มาก็จะเป็นซีรีส์7ซีรีส์5ซีรีส์3ก็จะเป็นจำพวกนั้นครับแต่ก่อนที่จะเป็นซีรีส์เขาจะเป็นBig Note ก่อน นี่ครับเขาจะมาแอบอยู่ตรงนี้นะครับที่เปิดฝากระโปรงหน้า ก็จะมีเสียงดังนิดหน่อย แล้วเวลาเปิดฝากระโปรงหน้าเบนซ์นะครับ ต้องยก ขึ้นมา ปึ๊บ ต้องแล้วก็พร้อมเปิดนะครับ ต้องดันให้สุดนะครับรถยุโรป ครับเพราะว่าเขาต้องตั้งฉาก 90 องศานะครับ เป็นเอกลักษณ์ของรถยุโรปนะครับ ทุกรุ่น Volvo BM นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้หมดนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 1J VVTi นะครับ เป็นเครื่อง 1J นะครับ คันนี้ติดแก๊สหัวฉีดครับ ก็ถ้าใครติดตามเพจเราก็จะเห็นวิดีโอแรกๆนะครับ การวางเครื่องก็คันนี้เลยครับ คันนี้ก็มาวางเครื่องกับอู่เรา ใช้ได้จนใช้ได้ประมาณ 1 ปีกว่าๆนะครับ เราขออนุญาตลูกค้าถ่ายรีวิวให้บางคนได้รู้ได้เห็นนะครับว่า อ๋อ 190e body เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ แอดมินมองนะครับว่า 190e ถ้าแอดมินให้ในรูปลักษณ์แอดมินว่าในความที่แอดมินยังเป็นวัยรุ่นแอดมินให้ สัก 10 เต็ม ถ้าเต็ม 10 แอดมินให้สัก 7 ละกัน เพราะ body เขาถือว่า ยังคงความดุอยู่พอสมควรด้วยความที่เขาเป็นสันเป็นเหลี่ยมนะครับในสไตล์ยุโรป แล้วก็ถ้าพูดถึงความกว้างภายในแอดมินมองว่า ก็แอดมินนะครับ ส่วนตัวแอดมินก็ถ้าเต็ม 10 แอดมินให้สัก 5 เพราะแอดมินเป็นคนตัวใหญ่นะครับ ก็จะได้ยินเสียงแอดมินลุกจากเบาะแล้วค่อนข้างลำบากนะครับ ส่วนรถยุโรปเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับว่า เขาจะจุกจิกไหมอะไรทำนองนี้ครับ ถ้ามันคืออู่เรานะครับ จะบอกเลยว่าถ้ามันเป็นเครื่องเดิมบางทีเราต้องเข้าใจว่าชิ้นส่วนหรือเฟอร์นิเจอร์บางอย่างอาจจะเสียหายแล้วอาจจะมีราคาแพงนะครับ เราก็จะแนะนำเป็นการวางเครื่อง J เพื่อเป็นการตัดปัญหานะครับผม เบนซ์เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นอีกจุดเด่นนึงคือปัดน้ำฝนข้างหน้านะครับ จะเป็นก้านเดียวยาวๆเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็บางคนอาจจะแบบโอ้โห รอดูมิตซูไททันเครื่อง 3,000 ตัวท็อป 4 wheel นะครับ ก็เดี๋ยวกำลังตามมาครับกำลัง search หาข้อมูล แล้วก็กำลังทดลองนั่ง แล้วก็ทดลองดูว่า 4 wheel ของคือช่วงล่าง 4 wheel ของมิตซูไททันนั้นดีขนาดไหนนะครับ แล้วแอดมินจะรีบนะครับรีวิวแล้วก็ลงเพจให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ 190e ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดหรือไม่ถูกใจใครก็สามารถทักมาทางเพจแล้วก็แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะว่าการรีวิวทุกครั้งเราจะใช้ความรู้สึกส่วนตัว แล้วก็การศึกษาเนื้อหาบางส่วนนะครับ จากผู้เชี่ยวชาญนะครับสำหรับใครที่คอยดูคอยติดตามคลิปของเพจเรานะครับ หรือว่าแนะนำเชิญชวนให้บางคนที่เขาไม่รู้ได้มาทดลองใช้บริการก็ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับ